เคลื่อนไหวแล้วชมพู่อารยาเผยข้อความแรก หลังถูกโยงสามีนางเอกมีบ้านเล็ก เคลื่อนไหวแล้วชมพู่อารยาเผยข้อความแรก หลังถูกโยงสามีนางเอกมีบ้านเล็ก เรียกได้ว่าก่อนหน้านี้หลังเป็นประเด็นสงสัย กรณีมีกระแสข่าวสามีนางเอกดัง แอบไปมีสาวอื่นมีบ้านเล็ก โดยเป็นสาวน้อยสวยเพียบพร้อม จนฝ่ายชายหวงหนัก แถมมีเพจออกมากระซิบติดแฮชแท็กหนาวแสงนีออนทำให้ชาวเน็ตต่างพุ่งเป้าไปที่คู่ของนางเอกซุปตา ชมพู่อารยาและน็อตวิสรุตสามี เนื่องจากสามีทำกิจการโรงไฟฟ้า ทั้งนี้ล่าสุดในโลกโซเชียลโดยเฉพาะใน TikTok ยังมีการไปโยงเรื่องนี้กับนางเอกสาวแทนธนชา โดยไปแห่ส่องอินสตาแกรมของนางเอกสาวทำเอาสงสัยเพราะพบว่าน็อตวิสรุตสามีนางเอกซุปตาชมพู่อารยา ไปกดไลค์รูปของสาวแทนแทบทุกรูปเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นรูปของนางเอกสาวเองหรือโพสต์รูปอื่นๆก็ตาม นอกจากนี้ยังมีชาวเน็ตตาดีแอบเห็นสาวแทนลบรูป จะต้องถามกลางไอจีว่าลบโพสต์หลอดไฟทำไมหรอคะ งานนี้คงต้องรอความจริงจากทั้งสองฝ่ายว่าเรื่องราวจะเป็นอย่างที่ชาวเน็ตสงสัย หรือสุดท้ายจะเป็นเรื่องเข้าใจผิด อย่างคู่ป๊อกมากกี้ต้องติดตามกันต่อไป และล่าสุดต้องบอกเลยว่าทางด้านสาวชมพู่ แม้จะไม่ได้ออกมาอธิบายถึงเรื่องข่าวลือที่เกิดขึ้น ก็ได้มีการเคลื่อนไหว โดยโพสต์พัฒนาการดีเติบโตสมวัยสำหรับน้องเกล เด็กหญิงแอบิเกลรังสีสิงห์พิพัฒน์บุตรสาวคนเล็กของซุปตาสาวชมพู่อารยา และสามีน็อตวิสรุตที่ล่าสุดวันนี้ สามสิบ มกราคม ก็อายุครบ สิบ เดือนแล้ว ล่าสุดแม่ชมพู่ก็ได้โพสต์ภาพและคลิปความน่ารักของน้องเกล ฉลองในวันเกิดครบ สิบ เดือนพร้อมแคปชั่นระบุว่าเกล ten months ซึ่งก็มีพี่ๆแฟนคลับเข้ามากดไลค์แสดงความเห็นด้วยความน่ารัก ด้วยความเอ็นดูสาวน้อย ที่ตอนนี้เริ่มยืนเริ่มอยากจะพูดได้บ้างแล้ว เจเจลหน้าฟัดแก้มที่สุดแล้ว ทั้งนี้เรื่องราวที่เกิดขึ้นนั้น หลายคนก็จับตามากขึ้นเรื่อยๆ ข่าวมีบ้านเล็กต้องบอกเลยว่าสาวชมพู่นั้นเคยถูกโยงมาแล้วหนึ่งครั้งเมื่อ หก ปีก่อน โดยในขณะนั้นถูกเมาส์ถึงขนาดว่าสามีไปเลี้ยงดูเช่าคอนโดให้อยู่ถึงสองบ้านเลย ด้านชมพู่ตอบว่า ชมว่ามันก็คงเป็นของคู่กันมั้งคะ คนคบกันก็เมื่อไหร่จะแต่ง แต่งแล้วก็เมื่อไหร่จะมีลูก แล้วก็สุกิ๊กอะไรอย่างนี้ มันก็มีอยู่เท่านี้แหละ เรื่องซื้อคอนโดมันก็เคยมีมาถามกันแล้ว แต่ก็ไม่ได้อะไร ก็ข้ามไป เชื่อใจคนของเรา ก็อย่างที่บอกแหละว่าถ้ากลับไปแล้วเราเห็นสิ่งที่เรามี เห็นครอบครัวเรา เห็นสิ่งที่เขาทำให้เรา เราก็ไม่รู้ว่าเราจะเอาสมองไปคิดอะไร เราก็อยู่กับสิ่งที่เรามี ตัวหนังสือหรืออะไรพวกนี้มันก็เป็นตัวหนังสือ เราจะไปให้ค่าให้ราคามันทำไม มันอยู่ที่ตัวเราว่าเราไปให้คุณค่ากับอะไรมากกว่า ชมให้คุณค่ากับสิ่งที่ชมมีและชมเป็นอยู่มากกว่าค่ะ เท่าที่มีก็ไม่รู้จะไปขออะไรกับชีวิตไปมากกว่านี้อีกแล้ว เรียกได้ว่าปัจจุบันนี้จะเป็นอย่างไรต้องรอติดตามกันต่อไป